สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ ขอบคุณพี่แอร์นะคะ วันนี้เป็นวัน special เนาะ หลายคนส่วนจูนเชื่อว่าวันนี้มีแต่คนเก่าหมดเลย ก็เลยก็เลยนั่งอยู่ว่า เอ๊ะ เราจะพูดอะไรดี ให้กับคนเก่าฟัง ก็เลยนั่งคิดนะ ไม่ใช่ไม่คิดนะคะ ว่า เอ๊ะ เรา จุดประเด็นก็คือคนเก่าควรจะฟังข้อมูลใหม่ ไม่ใช่ฟังข้อมูลเก่า คนใหม่ฟังข้อมูลเก่านะคะ เพราะคนเก่าต้องฟังข้อมูลใหม่ องค์กรมันถึงจะเติบโตค่ะนะคะ วันนี้จูนก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่เข้ามาวันแรก เข้ามาแบบงงๆค่ะนะคะ ที่นี่นะคะ เข้ามางงๆนิดนึงนะคะ โดนเหมือนเหมือนแกมโดนบังคับมาบอกตรงๆวันนั้นนะคะ ก็เรามารู้จักอดีตกันก่อนนะ ก็อดีตเดิมจูนก็ทำธุรกิจส่วนตัว ทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่นะคะ ไม่ใช่ไม่ทำ เพราะว่าเรายังต้องดำเนินธุรกิจของเราอยู่ เพราะยังมีลูกลูกน้องอยู่ที่เราจะต้องรับผิดชอบนะคะ มันเหมือนเราต้องรับผิดชอบชีวิตคนนั่นแหละค่ะ แล้วก็ทำด้านสถานบันเทิง สถานบันเทิงดีไหม บอกเลยว่าเมื่อก่อนดีมากนะคะ มันทำให้จูนสามารถจับหลักล้านในระยะเวลาสั้นๆ ในสถานบันเทิงนะคะ บวกกับเราทำธุรกิจนะคะ ธุรกิจการทำธุรกิจจำเป็นมาก หนึ่ง มันต้องมีทุน สอง มันต้องมี connection สาม มันต้องมีความรู้ สี่ มันต้องมีประสบการณ์ นี่คือการทำธุรกิจคุณถึงจะ success ค่ะ คนส่วนใหญ่เข้ามากระโดดแค่คำว่ามีทุน เห็นไหมคะ และส่วนใหญ่พอมีทุน ทุนมันมีสายป่านจริงไหมคะ ถ้าสายป่านคุณยาว คุณพร้อมเรียนรู้กับทุนที่คุณมีได้อีกนานไหม ในการทำธุรกิจ นี่คือในโลกทั่วไปเป็นแบบนั้นทั้งหมดนะคะ มันเลยทำให้ประสบการณ์จูนจากธุรกิจเดิม จูนบอกตรงว่าเยอะ จูนถึงกล้าที่จะลงทุนในเรื่องของธุรกิจส่วนตัวนะคะ เรามีพรรคพวก เรามีทุน เรามี connection และก็เรามีเรื่องของฐานลูกค้าอยู่แล้ว นี่คือสิ่งที่จูนทำนะคะ มันเลยทำให้จูน success ในระยะเวลา จูนลงทุน ห้า ล้าน จูนใช้เวลา แปด เดือนคืนทุนค่ะ ในธุรกิจสถานบันเทิง และจูนก็เปิดสาขาที่สอง เห็นไหมคะ พอนักธุรกิจส่วนใหญ่พอมีทุนแล้วอยากเปิดเพิ่มไหมคะ เปิดเพิ่ม ลงทุนเพิ่มค่ะ อีก ห้า ล้านค่ะ เปิดเพิ่มค่ะ แต่ร้านที่สองก็ success อีกนะคะ ใช้เวลาก็ประมาณ หก เดือนคืนทุนค่ะ ร้านที่สองของจูน แต่จูนมาเจ๊งตอนไหนรู้ไหมคะ เริ่ม เริ่มเป๋ตอนร้านที่สาม สาขาที่สาม ในโลกข้างนอกนะคะ
คิวใช่ไหมคะนี่
จูนเริ่มเป๋ในในในร้านที่สามที่จูนขยายออกไป
จ้ะคิว
เพราะ สิ่งที่จูนพบว่าธุรกิจสถานบันเทิงเรื่องของงานบริการสิ่งที่ควบคุมไม่ได้คือเรื่องของการบริการ เพราะวันนี้ธุรกิจด้านนี้ถ้าการบริการคุณควบคุมไม่ได้ มันจะไม่เป็นมาตรฐานผลสุดท้ายฐานลูกค้าก็จะหาย นี่คือสิ่งที่จูนเจอนะคะ และจูนก็ทยอยปิดทีละสาขา ก็เหลือสาขาเดียว ก็เหลือสาขาเดียวที่เรา control อยู่นะคะ ปรากฏว่าผลสุดท้ายสิ่งที่เรามีทั้งหมด เราเหลือไว้สาขาเดียวพอ ที่เราควบคุมได้ เลี้ยงลูกน้องได้พอ คิดแค่นี้จริงๆ ณ ตอนนี้ค่ะ แล้วจันแล้วก็โชคร้ายมากนะคะ
ขึ้นเป็นคู่เลย
โชคร้ายมันก็ปนด้วยความโชคดี เราปิดสาขาลงเหลือแค่สาขาเดียว ถ้าจูนเจอตอนนั้นตอนที่เจอโควิด จูนหนักกว่านี้ค่ะ แต่ธุรกิจจูนปิดก่อนโควิดมา สาขาที่สองกับสาขาที่สาม เหลือสาขาเดียว มันเลยทำให้จูน ควบคุมได้ ถ้ามือถ้าจูนมีอยู่ในมือสามสาขาณตอนโควิด จูนว่าจูนไม่เหลือเลยเลย
ไปพร้อมกันขึ้นขึ้นคู่เลย
นะคะ ขายก็ขายไม่ได้ ลูกค้าก็ไม่มี และยังไงภาระเยอะแยะ แต่วันนั้นเราเราก็สู้นะคะ พอที่เราเหลือสาขาเดียวเรายังแบกได้ เรายังทำได้ แต่จูนเป็นคนหนึ่งไม่เคยยอมแพ้นะคะ เราจะเป็นคนมองหาตลอด มันมีธุรกิจอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม ที่สามารถทำได้ ในหัวคิดเลยค่ะ สิ่งที่อยากได้คือเป็นธุรกิจอะไรก็ได้ที่ไม่ต้องมีลูกจ้าง นะคะ ในหัวจูนตอนนั้นสิ่งที่จูนทำได้คือธุรกิจนั้นต้องไม่มีลูกจ้าง ไม่มีพนักงานเยอะเหมือนอาชีพเดิมเรา นี่คือสิ่งที่จูนมองหาวันนั้นค่ะ และมันก็เป็นความโชคดีของจูนนะคะ ที่วันนั้น พี่สาวแฟน พี่สาวคุณเจเป็นคนเอาคลิปคลิปนั้นโพสต์ และจูนก็เลยมองว่า work เป็นตู้หยอดเหรียญ และไม่มีลูกจ้าง และมันเป็นตู้กาแฟค่ะ ถ้าเป็นตู้น้ำจูนไม่เอาค่ะ เพราะคนลงเยอะ ถ้าเป็นตู้น้ำมันในเราทำธุรกิจอยู่กรุงเทพจริงไหมคะ คนกรุงเทพไม่ใช้ตู้น้ำมันค่ะ เขาเข้าปั๊มค่ะ อ่า ถ้าโทรถ้าเติมเงินบุญเติมล่ะ เอาไหม ไม่เอาค่ะ เพราะมันมีเยอะตลาดเต็มค่ะ นี่คือสิ่งแยกแยะของจูนนะคะ ถ้าเป็นตู้ซักผ้าล่ะ จูนก็ไม่เอาค่ะ เพราะลงทุนสูงค่ะ ความเสี่ยงสูงค่ะ ต้องใช้พื้นที่ค่ะ ค่าเช่าก็ต้องเยอะอีก นี่คือสิ่งที่จูนเลือกแต่ละชนิดที่เวทนะคะ เหมือน compare อาชีพที่จูนเลือกว่าจูนจะลงทุนอะไร สิ่งที่จูนเห็นนี่คือจูนเลือกตู้กาแฟ จุดเด่นของมันคือ หนึ่ง ไม่ต้องจ้างพนักงาน สอง ทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เห็นไหมคะ สร้างรายได้ให้เรา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จุดเด่นข้อที่สามคือมันเป็นเครื่องดื่มคือกาแฟค่ะ ที่คนไทยดื่มเยอะ นี่คือจุดที่ทำให้จูนไม่คิดเยอะในการเลือกลงทุนตู้กาแฟค่ะ เพราะคนไทยดื่มเยอะที่สุด ดื่มเยอะรองลงมาจากน้ำอัดลม เห็นไหมคะ คนดื่มชากาแฟนี่คือสิ่งที่จูนเห็นว่าตู้กาแฟมันเป็นไปได้ ในวันที่จูนเข้ามาวันนั้น พอเราเห็นความเป็นไปได้ของมัน และสิ่งที่จูนเป็นคือจูนไม่รอค่ะ ไม่รอว่าฉันจะต้องรอให้รู้เยอะ ไม่ใช่ มันสามารถเรียนรู้พร้อมกับลงมือทำไปได้ นี่คือสิ่งที่จูนเป็นค่ะ วันนั้นที่จูนเข้ามา คนที่จะให้ข้อมูลเราชัดเจน แทบจะไม่มี มี ถามว่ามีไหม มี แต่มันคนละคนละแนวทาง เราก็พยายามหาข้อมูลเพิ่มเรื่อยๆ เพิ่มเรื่อยๆ บวกกับเข้ามางานแบบนี้ค่ะ เข้ามาฟังคนสำเร็จค่ะ ว่าเขาทำยังไงเขาถึงขายได้ สิ่งที่เราเผชิญสิ่งแรกเลยนะคะ สำหรับที่นี่คือตู้แรกค่ะ
เป็นวิดีโอ
ตู้แรกเป็นตู้ที่ขายยากที่สุด เพราะอะไรรู้ไหมคะ ตู้แรกเป็นตู้ที่ขายยากที่สุด หนึ่ง เรามีภาวะความกลัว ตั้งห้าหมื่นเจ็ดขายใครวะ ใครเป็นบ้างคะ ใครเป็นเหมือนจูนเรื่องนี้บ้าง
เป็น
จริงไหม
มีความรู้สึกมีความรู้สึก
ภาวะนั้นคือภาวะความกลัวและภาวะการคิดแทนค่ะ
รู้สึกว่า
ภาวะการกลัวว่าเขาจะกล้าซื้อไหม กลัวแทนคิดและคิดแทนเขา แต่ปรากฏว่ารู้ไหมคะ ตู้แรกจูนที่จูนขายได้เป็นตู้ใคร เป็นพี่สาวจูนเองค่ะ เออมาให้เจ๊ชิมหน่อย ก็ไปค่ะ ชิมเสร็จ เออพรุ่งนี้เอามาตั้งด้วยนะ <laughs> โอนเงินบัญชีไหน ซึ่งเราเชื่อไหมคะ สิ่งนั้นคือทำให้จูนหมดความกลัวเลยว่า เฮ้ย ทำไมมันขายง่ายอย่างเงี้ย จากคนที่เขาได้ชิมอ่ะ ทำไมมันขายง่ายอย่างนี้ ความเชื่อเรามหาศาลมาเลยค่ะ ว่ามันขายง่าย มันเป็นไปได้ ใครก็อยากได้ ความเชื่อนี้มันเกิดกับจูนตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ มันเลยทำให้เราไม่ลดความเชื่อนี้เลยไปว่ายังไงมันก็ขายได้ค่ะ ถ้าเราไม่คิดแทนค่ะ นี่คือสิ่งที่จูนทำวันนั้นความเชื่อนี้จูนมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะสิ่งที่เราเห็นเรามองเลยว่าตู้นี้ อาชีพเดิมเมื่อก่อนจูนทำเครือข่ายจริงไหมคะทำเครือข่ายด้วย สิ่งที่จูนเจอคือการทำเครือข่ายเลยคือว่า สินค้าดีนะคะ ไม่ใช่ไม่ดี แต่มันเหมือนถ้าเขาไม่มีเงินเขาจะรักษายอดได้ไหม จริงไหมคะ ถ้าเขาไม่มีเงินเขาไม่รักษายอดได้แน่นอนในธุรกิจเครือข่าย วันนี้การทำธุรกิจเครือข่ายคุณจะเติบโตได้ก็ต่อเมื่อมีคนรักษายอด เท่านั้นค่ะ นี่คือธุรกิจเครือข่าย แต่วันนี้ถ้าเขาไม่มีรายได้เขาจะรักษายอดได้ยังไง นี่คือสิ่งที่จูนเจอในธุรกิจเครือข่าย จริงไหมคะ จูนทำธุรกิจเครือข่ายมาแปดปี ถามว่ามีรายได้จากช่องทางนี้ไหม มีค่ะ มีมี ถามว่า success ไหม success นะคะ ไม่ใช่ไม่ success แต่สิ่งที่เรา มันเหมือนเรา มันเหมือน มันเหมือนมันจับต้องไม่ได้อะ รู้ไหมคะ ความรู้สึก feeling ในการจับต้องอ่ะ มันจับไม่ได้ แต่พอเป็นตู้กาแฟในสิ่งที่เขาจ่าย เขาจับต้องได้ เขาไปวางตรงไหนเครื่องมือนี้ก็ทำเงินค่ะ นี่คือสิ่งที่จูนกล้าบอกคนโดยที่จูนไม่คิดแทนเขาเลย หน้าที่เราแค่นำเสนอธุรกิจให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสิ่งที่จูนทำคือใช้ใจทำค่ะ ใช้ใจทำ ให้ใจในการทำธุรกิจค่ะ บอกเขาหมดค่ะ นี่คือเขาจะได้แบบนี้ ใช้ใจทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เชื่อไหมคะ ยิ่งเราทำไปสักพักหนึ่งทุกๆวัน สิ่งที่คุณจะเกิดคือความเชื่อมั่น ความเชื่อมั่นของคุณ พอความเชื่อมั่นคุณมันเกิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ คำพูดของคุณทุกคำพูด มันจะออกมาจากใจจริงๆค่ะ เมื่อเช้าลูกค้าโทรมาปิดไปได้หนึ่งตู้ค่ะ อ่า เชื่อไหมคะ ขายได้ทุกวันนะคะ ไม่ใช่ไม่ได้ทุกวัน แต่เราไม่ได้ส่งยอดเท่านั้น เดี๋ยวเดี๋ยวหมูอ้วนจะอิจฉา
ริษยาเลยวันเนี้ย
<laughs> จริงนะคะ ทุกวันนี้ลูกค้าโทรมาคุยรายละเอียดให้ครบค่ะ ไม่ต้องกักเขา เขาจะได้แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ พี่ต้องการลงที่ไหน พี่ต้องการลงเมื่อไหร่ สิ่งที่จูนคำถามเลย พี่สะดวกวันธรรมดาหรือวันเสาร์อาทิตย์คะ หนูจะได้นัดคิวเพื่อจัดส่งติดตั้งให้ ผมขอวันธรรมดาครับ ถ้าอย่างนั้นวันศุกร์คิวนี้พี่ว่างไหมคะ ถ้าพี่โอนเงินวันศุกร์นี้พร้อมจัดส่งค่ะ ติดตั้งให้เลย โอเคเดี๋ยวพี่จะโอนให้โอนมาจริงๆค่ะไม่ถึงสิบนาทีค่ะ เมื่อเช้าอ่ะคุยเมื่อเช้าเพิ่งตื่นคุยตอนเก้าโมงครึ่งค่ะ และเขาก็โอนค่ะ วันนี้สิ่งที่จูนให้คือเราให้ใจดำเนินธุรกิจ และผลตอบแทนมันจะกลับมาเองค่ะจากความเชื่อใจเขาก็ได้ใจเขาก็เชื่อใจเราค่ะเพราะวันนี้ยุคนี้โลกออนไลน์เขาไม่ได้เห็นหน้าจริงไหมคะ แต่สิ่งที่เขาจะเห็นคือคำพูดที่เราสื่อสารออกไป สิ่งที่จูนเจอที่ลูกค้าพูด ทำไมเขาถึงกล้าโอนเขาพูดได้เขาเล่าให้เราฟัง ทั้งเงินมันเยอะนะคะครึ่งแสน ทำไมเขาถึงกล้าโอนสิ่งที่เขาพูดกับจูนวันนั้นรู้ไหมคะ ที่หลายๆลูกค้าหลายๆท่านที่คุยกับเราคือเขาบอกว่า น้องพูดชัดเจนไม่อ้ำอึ้งอธิบายชัดเจนทุกจุด พี่ก็เลยกล้าโอนเงินค่ะ นี่คือสิ่งที่ลูกค้าพูดกับจูนค่ะ วันนี้นะคะเมื่อไหร่ที่เราใช้ใจในการดำเนินธุรกิจสิ่งที่เราจะได้มา มันก็ได้แบบนี้ค่ะ นะคะวันนี้นะคะธุรกิจนี้บอกตรงๆว่า ถ้าไม่มันมีแค่รู้กับไม่รู้จริงๆนะคะ เมื่อไหร่ที่เรารู้มันไม่มีทางยากในโลกของความเป็นจริงไม่มีคำว่ายาก มันมีแค่คำว่ารู้กับไม่รู้ เข้าใจแหละกับไม่เข้าใจมันมีเท่านั้นค่ะ วันนี้ขอแค่สิ่งที่เราต้องมีคือความมั่นใจ ในการพูดออกไป นะคะในการพูดในการนำเสนอในการให้เขาเห็น ในการทำของเราและยุคนี้โลกออนไลน์ โลกออนไลน์ สิ่งที่เราต้องทำหลายคนบอกฉันไม่เคยปิดได้เลยในโลกออนไลน์ฉันไม่เคยขายได้เลยในโลกออนไลน์แต่บอกก่อนนะคะทำไปเรื่อยๆค่ะ แล้วจะปิดได้ค่ะ ใหม่ๆจูนก็ทำไม่ได้ค่ะ ใหม่ๆก็ยังไม่มีลูกค้ากล้าโอนค่ะตอนที่จูนทำออนไลน์ใหม่ๆเชื่อไหมคะ ลงคลิปใหม่ๆครั้งแรกคุยเป็นร้อยค่ะ คุยจนเมื่อยค่ะ ปิดได้คนเดียว ปิดได้คนเดียวเองนะคะโลกออนไลน์คุยเป็นร้อยนะคะ คุยเยอะมากค่ะ หลายคนอาจจะท้อค่ะหลายคนอาจจะเหนื่อยค่ะแต่สิ่งที่จูนเจอรู้ไหมคะเราไม่ยอมแพ้ค่ะ วันนี้ใครที่อยากจะกระโดดเข้าออนไลน์นะคะ ทำต่อไปค่ะ นะคะให้กำลังใจค่ะเดี๋ยวความสำเร็จมันจะตามมานะคะวันนี้ขอให้ทุกคนโฟกัสนะคะ ทำสิ่งที่เราทำอย่าโฟกัสสเปะสปะตู้กาแฟก็คือตู้กาแฟ อย่าไปทำเรื่องอื่นให้มันเป็นมืออาชีพเป็น expert ในตรงนี้ในการตอบทุกคำถามให้ได้ และทุกอย่างมันจะตามมาเองนะคะ วันนี้ขอให้ทุกคนนะคะ โฟกัสสิ่งที่เราอยากได้อยากสำเร็จกับที่นี่ขอให้โฟกัสตู้กาแฟเท่านั้นทำได้ไหมคะ ทำได้ไหมคะ ขอให้ทุกคนจับเงินล้านปีนี้กันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ